สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับการใช้ Pika นะครับ pika.art นะครับตอนนี้สามารถที่จะเพิ่มคำสั่งนะครับในการทำภาพแอนิเมชันหรือว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับให้กับภาพนิ่ง โดยมีการเล่นมุมกล้องได้แล้วนะครับ วิธีการนะครับง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนนะครับนี่นะครับมีตัวอย่าง เนี่ยครับเป็นแอนิเมชันอันนี้เป็นการ zoom out นะครับนี่เขาเรียกว่า camera zoom out นะครับ อีกภาพนะครับนี่ก็จะเป็น pan นะครับเนี่ย pan down นะครับนี่ฮะ วิธีการนะครับให้เราเข้ามาที่ Pika นะครับ .art นะครับเข้ามาใน Discord ตามนี้แหละนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาตรงส่งข้อความถึง Pika นี่นะครับ แล้วก็ slash นะครับจากนั้นก็ create นะครับเนี่ยมันก็จะมีคำว่า prompt กับบวก1แล้วก็กดไปที่บวก1แล้วก็จะไปที่คำว่า image ตรงนี้นะครับคลิกไปที่ image จากนั้นให้ทำการลากรูปเข้ามาหรืออัปโหลดรูปเข้ามาใส่ตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมจะไป เอาภาพนะครับ สักหนึ่งภาพก็แล้วกันนะครับ มาทำแอนิเมชันตรงนี้นะครับ ขอเป็นภาพนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราได้ภาพมาแล้วตรง prompt เนี่ยเอาเคอร์เซอร์คลิกไปตรง prompt นะครับ แล้วก็ ใส่คาเมราลงไปก็คือขีดก่อนนะครับ ขีดแล้วก็คาเมรานะครับ ก็คือมุมกล้องนะครับคาเมรา จากนั้นนะครับเราจะซูมนะครับ zoom in zoom out pan left pan right อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ หมุนกล้องอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้คาเมรานะครับ เดี๋ยวผมจะลอง pan กล้องดูนะครับ เป็น pan right pan left ก็แล้วกันนะครับ pan ไปทางซ้าย left นะครับ นอกจากจะใช้คาเมราแล้วนะครับ การทำให้ภาพ smooth เนี่ยก็ยังสามารถใช้ motion นะครับ เป็นขีด motion นะฮะ motion นี่ก็จะมีตั้งแต่ 0 ถึง 4 นะครับส่วนพอสัก 3 นะครับ แล้วก็ทำให้ภาพมีความละเอียดสูงก็คือ frame rate นะครับ ก็คือเป็นขีด FPS นะครับ สัก 24 กด enter ครับ จากนั้นเราก็รอนะครับ เดี๋ยวนะ sorry error invalid motion value prompt camera pan อ๋อ รู้แล้วนะครับ เราไปใส่เป็น ขีด3นะครับ มันจะต้องไม่มีขีด3มันต้องขีด motion วรรค3นะครับ แล้วก็ขีด fps 24 โอเคนะครับ กด enter ใหม่ครับ นี่นะครับ เราสั่ง prompt ผิดเองนะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมสั่ง Camera Pan Left ก็คือให้ pan ไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ให้มัน smooth ประมาณ 3 แล้วก็นะครับ frame rate 24 นะครับ ดูผลลัพธ์กันครับ นี่นะครับ กด play ตรงนี้ครับ นี่ ดูดีกว่า ถ้าเทียบกับคลิปสอนก่อนนี้ที่ผมเคย ทำ Play Runway นะครับ Runway ตัวนี้รู้สึก smooth ดูดีกว่านะครับ จากนั้นก็ดาวน์โหลดตัวนี้ นะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับนี่ครับ แผนกล้องนะครับ เยี่ยมมากนะครับสำหรับ Pika อัปเดตนะครับ ใครที่กำลังหา AI ทำภาพนิ่งเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวแบบนี้ก็ลองมาใช้ Pika ดูนะครับ นี่น่าสนใจมากครับ ไม่ว่าจะเป็น นะครับ การซูม การ pan การหมุนกล้องอะไรต่างๆนะครับ ลองเล่นดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับการอัปเดตก็มาแนะนำเพิ่มเติมเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ